ผมพาพี่น้องมาเบิ่งริมโขงนะครับ ที่นี่คือริมโขงแถวบึงกาฬนะครับ แถวบึงกาฬจุดนี้ที่ผมถ่ายเนี่ยครับ แนมไปฝั่งพุ้นเห็นภูเขาก็คือ น่าจะเป็นภูควายภูหมูนะครับ ของภูควายบ่ครับ เขาเอิ้นของเมืองลาวนะครับ อันนี้น้ำโขงหนุนบักคักครับ แต่ก่อนหม่องนี้คือหาดสุขสำราญนะครับ ในยามน้ำขึ้นมันก็จะบ่มีหาดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มาเบิ่งพี่น้อง น้ำมันหนุนขึ้นสูงคักครับ เห็นบ่ครับ ผมเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ครับ นี่คือหม่องนี้จะเป็นแถวๆหน้าอำเภอไอ้บึงกาฬนะครับ แถวนั้นก็เป็นถนนคนเดิน ถนนอาหารนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นที่ขี่รถลงไปเล่นนะครับ มาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน เฮาสิขี่รถลงไปเล่นนี่ครับผม นี่ที่สถานที่ออกกำลังกายครับ แต่ว่าน้ำนะครับพี่ น้ำล้นฮอดสะพานที่รถแล่นนะครับ เอามาให้พี่น้องเบิ่งนำกันว่าน้ำมันล้นบ่ครับ รถไปบ่ได้ละครับผม น้ำโขงก็ไหลแฮงครับผม เอาให้พี่น้องเบิ่ง บูดแม่น้ำโขงครับผม พุ้นนะครับ น้ำไหลเชี่ยวขนาดเลยครับพุ้น เห็นบ่ครับพี่น้อง ผมเอาให้เบิ่งซ่าๆเด้อครับ ที่คือริมโขงหน้าบึงกาฬเด้อครับ ที่เฮาแนมไปอยู่ไกลๆพุ้นก็สิเป็นไอ้ด่าน ตม. ของบึงกาฬเด้อครับพุ้น ไอ้ปากซันเนาะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้พี่น้องเบิ่ง จุดนี้ที่กำลังพัฒนาปรับปรุงเป็นหม่องท่องเที่ยว ที่จะให้คนแล่นออกกำลังกายยาวๆไปสุดไกลๆนี่ก็ท่วมครับผม นี่ครับ ย่างเอามาให้พี่น้องเบิ่งว่าน้ำมันไหลแฮงครับ มันท่วมเบิดแล้วครับผม เบิดสิทธิ์ที่จะขี่รถ ก่อนหน้านี้บ่กี่มื้อผมก็มาเลยครับ แต่ว่าน้ำบ่ท่วมยังขี่รถได้อยู่ครับ ตอนนี้รถแล่นไปบ่ได้แล้วครับพี่น้อง เต็มพิกัดครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องว่ามันไหลแฮงบ่พุ้นนะครับ มันไหลล้นหม่องนี้มาเนาะครับพุ้นนะ ผมว่าน่าจะได้ใช้บ่ได้แล้วครับ น่าจะปรับปรุงใหม่ นี่ก็ห้ามรถผ่านห้ามไปเด้อครับ นี่ครับ เอามาให้พี่น้องเบิ่งนำกันว่าน้ำโขงมันไหลแฮงคักขนาดเด้อครับพี่ เอามาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน โอ้ เซาะเข้ามาครับ นี่มันล้นตลิ่งนะครับ มันล้นเกินระดับของมันนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ เอามาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน นี่ครับว่าน้ำมันไหลแฮง แฮงอีหลีครับพี่ อู้ พุ้นนะครับ โอ้ น้ำไหลแฮงคักครับ น้ำล้นตลิ่ง ล้นริมฝั่งโขงเนี่ย ที่นี่บึงกาฬครับผม เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเป็นแรงใจ มาเบิ่งน้ำล้น มาเบิ่งน้ำล้นตลิ่งของริมฝั่งโขงเด้อครับ นี่ครับ ล้นจนมันหนุนไปงานนาพุ้นล่ะครับ นาทางพี่น้อง เห็นไหมครับ นี่ครับ ล้นตลิ่ง ฝั่งพุ้นที่เฮาแนมเห็นเป็นฝั่ง สปป.ลาวเด้อครับ บ่แม่นบ้านหมู่เฮาเด้อครับ บ่แม่นประเทศไทย อันนี้ฝั่งนี้จะแม่นไทยครับ นี่ครับ ที่น้ำเขาขึ้นมาเห็นนี่ครับ นี่ครับ มันไหลเซาะเข้ามา หม่องนี้จะเป็นไอ้หม่องที่ดินเซาะเข้ามา หม่องสวนออกกำลังกายเฉลิมพระเกียรติ หม่องหน้าบึงกาฬนี่แหละครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมครับ สวัสดี มีความสุขสู่คู่สู่คนครับผม